ไม่ได้รู้จักอีกมากมายใต้องค์กรของคุณนายสิริวัลเนาะแถวเขาเรียกว่าราชบุรีนะคะแล้วก็ไปเลยเนี่ยรักไม่เคยได้ลงไปช่วยท่านเลยนะคะแต่เราได้คุยกันตลอดเวลาอันนี้คือสิ่งที่ได้รับแล้วก็ผู้นำอีกหลายๆท่านนะคะก็ได้รับเหมือนทั้งสองท่านนี้เช่นเดียวกันมันทำให้เราเนี่ยรู้ว่าเฮ้ยวันนี้เราช่วยตัวเองแล้วเราได้รับอะไรจาก Top Up Tourist มันทำให้เราเนี่ยมีพลังในการทำงานต่อแล้วก็คิดค้นต่อค่ะว่าวันนี้เราจะมีอะไรนะคะมาช่วยในการที่จะลงพื้นที่ที่ทำยังไงเราลงพื้นที่ไม่ได้นะคะเพราะวันนี้พวกเรานะคะได้รับผลลัพธ์จากความสำเร็จนี้นะคะสิ่งที่ได้รับและสิ่งที่ได้มองเห็นมันคือความชื่นใจในการที่เราเห็นคนที่เห็นตัวเราสำเร็จนะคะในการที่เราเรียนรู้สำเร็จจากการเรียนรู้สำเร็จจากการตกผลึกจากการที่มาเรียนรู้นะคะก็ทำให้เราเนี่ยได้ผลลัพธ์นะคะคือความสำเร็จของผู้คนในองค์กรของเราของพี่น้องเราหรือคนที่เราเนี่ยไม่ได้รู้จักเลยนะคะเดินไปไหนก็มีความรู้สึกมันอยู่ในสายเลือดอะเนาะเราก็จะพูดให้ฟังว่าเขาอะเป็นยังไงบ้างชีวิตเนี่ยเอ่อทำอะไรอยู่บ้างแล้วใช้โทรศัพท์เดือนเท่าไหร่นะคะแล้วก็ค่อยสืบเข้าไปนะคะขึ้นอยู่กับจังหวะและโอกาสแล้วก็คนที่เราจะคุยด้วยนะคะแล้วก็ได้ช่วยเหลืออย่างที่ท่านประธานบอกนะคะว่าวันนี้เราได้ช่วยเหลือคนรากหญ้าที่รักบอกค่ะเดินไปไหนก็เจอใครก็ยิ้มหวานๆนะคะแล้วก็คุยกับเขาแล้วก็สำคัญคือวันนี้เราได้ช่วยผู้ประกอบการเพราะเราเป็นผู้ประกอบการเราจะรู้หัวใจของผู้ประกอบการค่ะว่า วันนี้เขาต้องการอะไรนะคะถ้าผู้ประกอบการก็ต้องการอะไรนะคะต้องการในเรื่องของนะคะเอ่อทำยังไงก็ได้นะคะให้เขาประหยัดแน่นอนละค่ะประหยัดข้อที่หนึ่งข้อที่สองทำยังไงให้เขาเนี่ยได้มีช่องทางในการที่จะขายสินค้าให้ได้และของเรามันเข้าไงคะมันเข้ากับเรื่องนั้นพอดีนะคะสิ่งที่เขาได้รับมันทำให้เขาเนี่ยเข้ามาทำงานร่วมกับเรานะคะอันนี้คือสิ่งที่เราได้รับที่เราได้เห็นแล้วยิ่งตอนนี้สิ่งที่ได้รับมากๆคืออะไรรู้ไหมคะการที่เราออกจากนอกบ้านไม่ได้นะคะเราได้ทำ Top Up Tourist เงินจะไหลเข้ามาทุกวันเราไม่เดือดร้อนเลยนะคะวันนี้รักไม่ได้เดือดร้อนเลยว่าเงินเนี่ยจะไม่มีใช้เพราะเงินจะไหลเข้าบัญชีทุกวันค่ะแล้วใต้ทีมงานคนที่ตามนะคะแล้วก็คนที่ทำใน Top Up Tourist ที่เป็นคนเก่าๆที่อยู่ในห้องนี้ท่านก็จะมีบรรยากาศและมีอารมณ์เหมือนกับรักถูกไหมคะเอ่อมีพลังที่จะลงไปช่วยคนอื่นมากมายที่เขานะคะยังไม่รู้วันหนึ่งเราเคยไม่รู้เหมือนเขาวันนี้เราก็ทำให้เราเนี่ยมีพลังในการที่จะส่งว่าวันนี้ท่านอย่าลังเลสงสัยเลยค่ะนะคะท่านตามมาเถิดท่านคุยกับคนนะคะที่ท่านเนี่ยเห็นนะคะว่าเป็นไอดอลแล้วก็เป็นที่เขาประสบความสำเร็จเขาทำงานอย่างไรอย่างเช่นห้อง ซี อี โอ เนี่ยเชิญผู้นำนะคะเขาเรียกว่า guest speaker เนี่ยทุกอาชีพนะคะแล้วก็เอาคนที่เปิดใจเนี่ยมาคุยทุกวันนะคะเชิญเขาเข้ามาเรียนรู้ในห้องนี้ห้องนี้ถือว่าเป็นห้องที่เขาเรียกว่ามหาชนนะคะท่านจะได้ mindset นะคะในเรื่องของวิธีคิดของคนแต่ละคนนะคะได้เรื่องของจรรยาบรรณในการที่เราได้ฟังว่า คนจะทำธุรกิจคุณต้องมีจรรยาบรรณนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยก็ดีมากๆที่รักดูนะคะ ก็เป็นสคริปต์ท่านรองชนทรเนาะ เพราะท่านเนี่ยเป็นข้าราชการและท่านเป็นคนมีระเบียบวินัย ท่านจะพูดได้ดีมากๆนะคะ ในเรื่องของจรรยาบรรณคนนะคะทำงานเนี่ยต้องมีจรรยาบรรณนะคะ แล้วก็คำพูดคำพูดก็เป็นเรื่องสำคัญนะคะ เวลาที่ท่านลงไปทำเนื้องาน เขาบอกว่าถ้าลองดูนะคะ คนเราเนี่ยเวลาพูดอะไรแล้วเนี่ยไม่ทำตามคำพูดตัวเองเขาเรียกว่า บ้านๆเนาะถ่มน้ำลายลดตัวเองนะคะในใต้สายงานของรักก็จะพูดแบบนี้ว่าไปหลอกเขาอะค่ะ ไปพูดเรื่องราวให้เขาฟัง แล้วก็พูดแล้วทำไม่ได้นะคะ วันนั้นมันคือการที่คุณนะคะเขาเรียกว่าทำร้ายตัวเองนะคะ อันนี้คือสิ่งนึงเลยค่ะแล้วบอกว่าทำร้ายตัวเอง เพราะว่าเอ่อมันจะเป็นนิสัยนะคะ แต่ถ้าคนรักษาสัจจะวาจาในคำพูดอันนี้เรื่องสำคัญนะคะ เพราะว่าเวลารักลงไปทำกับเอ่อเขาเรียกผู้ประกอบการ ผู้ประกอบการเนี่ยจะมองเลยค่ะว่าถ้าคุณได้รั่นวาจา คุณต้องทำมันให้จบนะคะ จนฝ่าเขาเนี่ยจะเลิกทำหรือเขาไม่ไหว เขาไม่ทำเขาถอนตัวออก เขาดึงมือออกจากเรา เราก็ปล่อยเขาไปนะคะ แต่ตราบใดที่เขายังไม่เลิกท่านไปแนะนำเขามา ท่านต้องพุ่งชนแล้วทำงานกับเขาให้จบ เพราะวันนี้เราเทหัวใจแบบเต็มร้อยในการที่เรานะคะ ลงไปช่วยเขาทำงาน วันนี้เนี่ยรักได้ทำงานแบบออนไลน์แล้วนะคะ เพราะรักเนี่ยเป็นแบบออฟไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นนักขาย เป็นนักที่มีประสบการณ์ชีวิตตัวเองไม่ได้เก่งนะคะ แต่ก็แค่เอาส่วนหนึ่งที่เรารู้เนี่ยค่ะนำมาบอกเล่าทุกท่าน ถ้าทุกท่านผู้นำในห้องนี้นะคะ หรือผู้ที่กำลังเข้ามา ท่านก็ลองดูค่ะว่าวันนี้เนี่ยธัญพรสามารถที่จะเอาอะไรมาแบ่งปันให้กับท่านได้ แล้วท่านเห็นว่ามันสามารถเอาไปใช้ได้หรือนะคะ มีนะคะเคสบางเคสที่อยากจะขอคำแนะนำว่าเราจะไปแนะนำกับผู้ประกอบการคนนี้นะคะเอ่อเขามีข้อมูลอย่างเช่นที่โค้ชหมูได้สอน T up นะคะเขาเรียกว่า เอ บี ซี เนาะ T up upline นะคะ ในเรื่องของการ follow นะคะ ในการเอ่อ T up เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ ข้อนั้นน่ะท่านต้องทำให้ได้ด้วยนะคะ เพราะว่าการที่คุณ T up upline เนี่ยเวลาที่เรานะคะลงไปทำงานเนี่ยมันจะทำงานง่ายนะคะเอ่ออย่าไม่ให้อะไรมาเลย เพราะว่าคนทำงานเนี่ยไม่รู้โจทย์เนี่ยมันทำงานยากนะคะ แต่ถ้าคุณให้โจทย์มาเนี่ยเราจะทำงานง่ายนะคะ ก็แค่บอกเล่าแล้วก็พูดนะคะ ไม่ได้ว่าเขาพูดถึงความน่ากลัวนะคะ พูดให้กลัวยั่วให้อยากฝากให้คิดนะคะ รักจะใช้คำนี้แล้วก็ปิดการขาย ว่าวันนี้สิ่งที่คุณจะได้รับเนี่ยมันคืออะไร แต่ถ้าคุณฟังแล้วนะคะ คุณไม่เอ่อเขาเรียกไม่รู้สึกอะไร ก็ปล่อยเข้าไป เพราะวันนี้เราไปแบบสนุกมีความสุข แล้วก็ไปเล่าให้เขาฟัง ว่าสิ่งที่เราได้เจอเจอสิ่งที่เราเห็นมันคืออะไร แล้วถ้าคุณเนี่ยนะคะ ไม่ทำแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณนะคะรักเชื่อค่ะว่าวันนี้เนี่ยถ้าเราสามารถพูดได้อย่างนี้นะคะ มันอยู่ที่ตัวเขาแหละนะคะว่าเขาจะทำหรือไม่ทำนะคะอันนี้คือออฟไลน์นะคะซึ่งเมื่อเช้ารับฟังโค้ชจีเนาะต้องขอบคุณโค้ชจีเขาตื่นขึ้นมาจับประเด็นเพราะวันนี้มันคือหน้าที่เนาะในการที่ออกมาฟังนะก็ตื่นเช้านี้มาตั้งนาฬิกาปลุกนะคะก็สิ่งที่ได้รับคือโค้ชจีบอกว่าวันนี้เนี่ยสิ่งที่เรามองน่ากลัวตัวรักเองเนี่ยเป็นออฟไลน์ซึ่งอายุนะคะก็ห้าสิบกว่าแล้วมีความรู้สึกว่าฉันไม่อยากเรียนรู้อะไรแล้วฉันอยากทำงานที่ฉันถนัดเท่านั้นนะคะก็คือการทำพูดขายแล้วพอมองให้เห็นภาพในการที่จะไปสปอนเซอร์คนหรือบอกเล่าเรื่องราวดีๆนะคะส่งโอกาสให้กับคนไม่อยากทำออนไลน์แต่ท่านเชื่อไหมคะวันนี้เนี่ยรักนะคะได้ทำออนไลน์นะคะแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเช่นกันเพราะอะไรรู้ไหมคะรักมองเห็นไงจากการที่นะคะเคยคิดเหมือนที่โค้ชจีบอกเลยว่าเอ้ยอย่าไปเรียนเอ่ออย่ามันยากอ่ะมันไม่มันมันไม่รู้อ่ะถูกไหมคะแต่วันนี้พอรักมองว่าเอ้ยทำไมมันเหมือนกับเราทำอะไรแล้วมันติดอ่ะถูกไหมคะเราไม่รู้อ่ะแล้วเราต้องอาศัยอ่ะเวลาเราไปทำงานเนี่ยถูกไหมคะอย่างทีมงานของรักเนี่ยต้องเติบโตถูกไหมคะทีมงานแต่ละเส้นแต่ละสายพอเราทำงานไปปุ๊บเนี่ยอย่างคุณนายเนี่ยผู้นำขั้นเติบโตนะคะแล้วก็สายแม่เลี้ยงติ๊กสายเออกูเอสายโค้ชแม็กสายอะไรหลายเส้นนะคะที่เราทำงานอยู่ด้วยเนี่ยเอ่อพี่นุจรีก็เหมือนกันพี่เอก็เหมือนกันพอเขานะคะเราส่งเขาทำงานเป็นเขาต้องไปจากเราเขาก็ต้องไปสารงานต่อเขาก็ต้องไป follow ทีมของเขาถูกไหมคะเขาจะไม่มาเกาะเราแล้วเราทำยังไงล่ะคะถ้าเราไม่รู้ถูกไหมคะวันนี้เนี่ยนะคะรักเองนะคะก็ได้ทำออฟไลน์เรียบร้อยวันนี้ก็เริ่มทำออนไลน์ให้กับทีมแล้วนะคะรักเริ่มทำออนไลน์ให้กับทีมเมื่อวานก็ไปวางแผนในการทำงานก็คือเริ่มทำให้จับมือนะคะทีมให้รู้จักการใช้ออนไลน์นะคะวิธีการทำออนไลน์ทำยังไงไลฟ์สดเหมือนที่ของโค้ชนะคะโค้ชสุเจนทำนะคะโค้ชวิเชียรทำที่ห้องนี้สอนนะคะส่วนของรักเองเนี่ยก็หันไปทำเรื่องของการทำเรื่องของการสร้างนะคะสร้างเว็บไซต์นะคะแล้วก็ทำให้ทีมงานได้ใช้นะคะเพราะว่าวันนี้เรานะคะมีรายได้เราก็เอารายได้ส่วนหนึ่งมาเขียนเว็บไซต์แล้วให้ทีมงานเนี่ยเอาลงไปใช้นะคะวิธีการใช้ใช้ยังไงจับมือเขาทำตัวเราเองก็ต้องมานั่งเรียนรู้นะคะตอนนี้เนี่ยรักก็เข้าคอร์สนะคะเรียนรู้หนึ่งเดือนเต็มนะคะในการที่เขาเรียกว่าจ้างโค้ชจ้างครูเนี่ยมาประกบเลยค่ะถูกไหมคะมาประกบเลยค่ะว่าวิธีการทำงานทำยังไงนะคะต่อไปเนี่ยรักก็มีความสุขตอนนี้เนี่ยรักเริ่มรู้แล้วค่ะว่าแต่ก่อนรักยังพูดไม่เป็นเลยนะคะว่า เว็บไซต์หรือเพจคืออะไรถูกไหมคะแล้วก็ไม่คิดจะเรียนรู้ด้วยแต่วันนี้พอรักได้มาเนี่ยผู้นำทุกท่านอย่าอย่าหลีกเลี่ยงในการเรียนรู้ค่ะถ้าท่านเรียนรู้ท่านจะมีความสุขถ้าท่านรู้จริงๆนะคะวันนี้เราก็ขับเคลื่อนทั้งออนไลน์และออฟไลน์วันนี้ออนไลน์สำคัญมากๆเพราะว่าเราออกจากบ้านไม่ได้ ไปไหนคนก็ปิดกั้นเราไม่อยากเจอเรานะคะไล่เราบางทีเรายังมีความรู้สึกเฮ้ยพอเราไปหาเพื่อนเนาะเพื่อนไล่เลยเพื่อนบอกเฮ้ยไปเถอะวันนี้แฟนเราอ่ะมันกลัวว่ะเฮ้ยฉันก็กลัวเหมือนกันนะเว้ยอะไรเงี้ยใช่ไหมคะอันนี้คือสิ่งที่เราเหมือนกับเราเป็นคนน่ากลัวเนาะแต่วันนี้เรามีวิธีการแล้วถูกไหมคะโดยการที่ทำออนไลน์นะคะในการที่เรียนรู้นะคะผู้นำทุกท่านในห้องนี้ก็ต้องเรียนรู้การทำออนไลน์เช่นเดียวกันนะคะก็นะคะก็วันนี้เนี่ยสิ่งที่รักเนาะได้แบ่งปันนะคะในการทำงานก็เนาะหมดเวลาแล้วเนาะถึงเวลา เจ็ดโมงสิบห้านาทีแล้วนะคะก็ขอบคุณนะคะขอบคุณห้องนะคะเอ่อ ซี อี โอ นะคะที่ให้รักเนี่ยได้มาแบ่งปันแล้วก็นะคะขอบคุณท่านประธานนะคะที่ทำให้รักเนี่ยได้รู้จัก Top Up Tourist นะคะรู้จักแพลตฟอร์มซึ่งทำให้รักเนี่ยได้พบกับนะคะสิ่งที่รักได้รับก็คืออิสรภาพทางเรื่องของสุขภาพเวลาการเงินนะคะซึ่งวันนี้ไม่มีปัญหากับรักเลยนะคะซึ่งมันทำให้รักเนี่ยไม่ต้องแบกภาระใดๆทั้งสิ้นผู้นำในห้องนี้ใครอยากมี ความรู้สึกนะคะอย่างเช่นผู้นำหลายๆท่านในห้องนี้ที่เขาประสบความสำเร็จนะคะที่เป็นครูนะคะในห้องนี้ที่ท่านนำมาแบ่งปันท่านทำตามก็เถอะค่ะนะคะอย่าอย่าไปประเภทที่เขาว่าเอ้ยฉันทำฉันทำได้ฉันทำเก่งฉันไม่ต้องนั่นไม่ต้องเรียนรู้หรอกฉันทำได้ไม่ต้องมาสอนฉันฉันน่ะทำมาก่อนแต่อาชีพของท่านกับอาชีพของบริษัท Top Up Tourist นะคะที่ท่านทำอยู่ตอนนี้มันแตกต่างนะคะอะไรก็แล้วแต่ที่เรานะคะเคยมีความรู้มาก่อนนะคะท่านก็ต้องเอ่อเอาเก็บมาแล้วก็มาเอาความรู้ของ Top Up Tourist เนี่ยเข้าไปนะคะประกบแล้วก็ไปเสริมนะคะเอาความรู้ในห้องนี้ไปเสริมกับสิ่งที่ท่านทำรักเชื่อค่ะว่าท่านจะมีชีวิตแบบ passive แน่นอนคือเอ่ออย่างที่รักบอกค่ะเหมือนคุณนายวันน่ะเนาะได้ท่องเที่ยวได้อะไรนะเขาเรียกว่าใช้เงินแบบไม่ต้องคิดนะคะอยากกินอะไรก็กินนะคะอยากไปเที่ยวไหนก็นะคะไม่ต้องควักเงินเก่าในมาใช้เอาเงิน Top Up Tourist ที่เราสอนทีมงานเขาเรียกว่าบุญหนุนส่งจากการที่เราเนี่ยได้ส่งนะคะส่งในเรื่องของการสอนความรู้เรื่องราวดีๆทำให้เขาทำเป็นรายได้มันก็ส่งให้กับทีมงานคนที่เรารักมันก็จะส่งถึงตัวเราเราไม่ได้เอาเปรียบใครเลยนะคะวันนี้มันคือความสุขล้วนๆเลยนะคะสิ่งที่เราได้รับและวันนี้นะคะเอ่อสิ่งที่ได้รับก็คือเรานะคะทีมนะคะทีมของรักคือคือใน Top Up Tourist นะคะที่เขาเรียกว่าเป็นใต้สายงานที่ทำให้รักมีพลังนะคะแล้วก็มีความฝันอยากทำให้พวกท่านทุกท่านที่อยู่ใต้องค์กรของรักประสบความสำเร็จแล้ววันนี้มันได้มากกว่านั้นอีกค่ะรักยังได้แบ่งปันนะคะกับทุกสายงานในห้องนี้นะคะก็ยินดีมากๆที่ได้เข้ามาแบ่งปันแล้วให้ความรู้นะคะแล้วก็ สิ่งที่ไซไลน์ทั้งหมดนะคะรักยินดีนะคะรักไม่มีข้อแม้ใดๆทั้ง ใครนะที่ต้องการให้รักเนี่ยช่วยเหลือแบ่งปันก็ติดต่อได้นะคะมันจะมีไลน์มีแอดมีผู้นำก็ติดต่อผู้นำของท่านนะคะว่าเราเนี่ยสามารถช่วยอะไรท่านได้นะคะยินดีเป็นอย่างมากๆเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณห้อง ซี อี โอ นะคะ ซึ่งเขาเรียกว่าเป็นห้องมหาชนอย่างที่พวกเราได้รู้กันนะคะ โค้ชกรเป็นคนคิดขึ้นมานะคะ แล้วก็โค้ชวิเชียรก็เป็นผู้ที่ติดตามงานมากๆ ส่งลิงก์ให้รัฐนะคะ ทุกวันพฤหัสเลยนะคะทำหน้าที่ได้สุดยอดมากๆนะคะ แล้วก็ผู้นำนะคะทุกท่านเลยที่มาเป็น guest speaker ในห้องนี้นะคะ ที่ร่วมกันจับมือทำงานส่งความรู้เรื่องราวดีๆ ให้กับคนไทยทั้งประเทศนะคะ แล้วก็ส่งไปให้กับคนทั่วโลกได้รับผลนี้นะคะ ก็เป็นอานิสงส์นะคะ รักก็ขอให้ทุกท่านที่มีจิตใจอันนี้นะคะเอ่อแล้วก็อีกท่านหนึ่งที่ลืมไม่ได้ก็คือท่านประธานของเรากับเอ่อทางเอ่อบอสลุงนะคะ ก็คือได้คิดแพลตฟอร์มนี้ให้พวกเราได้มีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะอานิสงส์ทุกอย่างนี้นะคะ ที่เราช่วยกันสร้างพลังในการช่วยเหลือคนนะคะ ทั้งโลกนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จนะคะ เป็น Crown Diamond ทุกคนเลยนะคะ ก็วันนี้นะคะ ก็เอ่อขอคืนไมค์นะคะ ให้กับโค้ชจีนะคะ รูปหล่อเสียงไพเราะ แล้วก็ แบ่งปันให้กับทุกคนขอให้ท่านได้เป็น Diamond เช่นเดียวกันนะคะ ขอคืนไมค์ให้กับโค้ชจีเลยค่ะ ขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันในอาทิตย์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ